คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้ คนศรีสะเกษนะครับ เจ้าของเลขสูตรนะครับ ที่เขามาเดินดีไว้ตลอดนะครับมื้อนี้เพิ่นเดินทางมาที่หลักกิโลนะครับ เดินทางมาที่หลักกิโล เพิ่นบอกว่าจะมาปล่อยตัวเลขสูตร อยู่หลักกิโลนะครับทีมงานเขาก็ได้นัดหมาย กับ ทางคนศรีสะเกษไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะได้ ตัวเลขกันแบบใดเดี๋ยวไป ติดตามกันนะครับเนาะ นี่ครับ
โควิดน้อย
ครับเพิ่นมาเพิ่นก็จะมา ไหว้ หลักกิโลก่อนนะครับเนาะศาลตาซีนะครับ เลขสูตรมื้อนี้ ได้กันสดๆนะครับ บ่ได้โทรนะครับผม
อ๋อเซียนศรีสะเกษที่แกเขียนสูตรให้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ให้พี่ให้น้องเข้าไปรับส้มกันบนเป็นบนข้างหลังเป็นหลังแบบเก่าครับ
เอาล่างเป็นล่างเลยครับ
เอาหลังเป็นหลังบน
แนวทางเลขสูตรเนาะครับเนาะ
เป็นเลขคำนวณนะครับ
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ ครั้งแรกนะครับที่เราได้เจอตัวเป็นๆของคนศรีสะเกษ เซียนศรีสะเกษเนาะ
จุดใช่ครับ
จุดถูกจุดใช่พร้อมครับ
จุดไหว้ศพไหว้ผี ดอกเดียวเลยเนาะ
เห็นแต่เขาจุดเก่าดอก
บอก
9หรือ16นะครับ
ว่าผู้ที่อารักษ์
ครับ ก่อนที่จะ
ไม่มีครับ
เลขสูตรเนาะครับเนาะ
ใช่เลขสายเวทสายมนต์นะครับสำหรับคนศรี
เป็นตัวเลขคำนวณนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะครับให้เพิ่น
นะครับมาตามตัวเลขนะครับเซียนศรีสะเกษ
ไหว้ศาลตาเซ่ก่อนนะครับเนาะเอาค่อย
ศรีสะเกษ
ไปติดตามตัวเลขนะครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ ของคนศรีสะเกษนะครับมื้อนี้
นี่คือได้เห็น
ไม่ได้โทรนะครับมื้อนี้ ตัวจริงนะครับ เดินทางมาที่หลักกิโลนะครับ
ก็ได้เห็นตัวจริง
ก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะปล่อยตัวเลขอยู่ หลักกิโลมื้อนี้เลยนะครับเนาะคนศรีสะเกษเซียนศรีสะเกษก็ได้เนาะ
เพราะท่านมีตัวเลขไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับ
ปล่อยตัวเดียว
วันนี้ปล่อยชุดเดียวเด็ดๆเลย บนล่างเหมือนเดิม
เซียนศรีสะเกษ
วัดแต่มาเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่
เพิ่นเพิ่งจะมาถึงครับ
เคยมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
มาครั้งแรกบ่มาเทื่อแรกบ่
มาครั้งแรกก็คือเพิ่นจะมาปล่อยตัวเลขให้กับทีมงานนี่แหละครับ
อ๋อ
ก็ได้นัดหมายเพิ่นไว้
อืมจ้ะ
ครับครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ทรัพย์พญานาคครับ
เอาปากกาเข้าบ่นี่
นี่ปากกาบ่ล่ะ
มีสีมี
นี่สมุดบ่ล่ะ
หมูปลาไหนเทียนเนาะ
กระดาษมี
เจอกันแล้ว
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
มีหมูสารแต่ยามาแล้วครับว่าเลขออกเกี่ยวว่าตัวมาให้ตัวเลขคำนวณออก เดี๋ยวจะส่งหัวหมูสัก10หัวมาไหว
ครับ
ขัดสูตรตัวนี้ออก
กระสูตรตัวนี้ออกครับ มื้อนี้วันที่17แม่นบ่
ครับผม
ครับเดี๋ยวหัวหมูมาไหว ตายายสารยายเนี่ย เลขตัวเดียวครับเลขบน398
398เอ้า
398
มันตรงกัน
เลขล่าง72ตัวเดียว
72ตัวเดียว
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
เดียวเดียวโดด
ขอย้ำก่อนนะครับนี่คือสูตรคำนวณนะครับ ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของ
การเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยครับ
นะครับของที่หลักกิโลเนาะ
เป็นสูตรของอาจารย์เอง
ครับเป็นสูตรของอาจารย์เองครับ
เลขสูตรคำนวณ
เลขสูตรคำนวณนะครับ หลายท่านก็จะติดตามอยู่เด้อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนศรีสะเกษนะครับสถิติเดินไม่เคยพลาดนะครับ ผมครั้งแรกที่เราได้เจอตัวจริง ๆ นะครับ หลังจากที่เราส่วนมากเราจะโทรเอานะครับมาได้ครับพี่น้อง
ไปขึ้นแล้ว
ครับคุณผู้ชมนะครับ
นี่
เป็นฉายาหรือชื่ออาจารย์เอง
ชื่อเซียนครับเป็นฉายาครับเซียนศรีสะเกษนะครับ บน 398 ล่าง 72 นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับอาจารย์ครับมีเลขวิ่งเลขหยังนะครับในงวดนี้ครับผม
วิ่งก็คือวิ่ง7ตัวเดียวครับเลขล่าง
วิ่ง7 ตัวเดียว
7 ตัวเดียว
ข้างบนก็วิ่ง9ตัวเดียว
บนวิ่ง 9 ตัวเดียว
ใช่ครับ
อาจารย์เขียนให้นะครับ ผมเขียนให้นะครับ วิ่งบน9วิ่งล่าง
ล่างวิ่ง7
เลขออกกำลังกาย
ครับเลขกำลังวิ่งเลขกำลังแลน
รถขยัน
เลขขยันบ่
ขยันเลยขยันเอ๊ะหยุดมุดเท่านั้นคือมืดมืดเลย
เท่าไหร่ครับ
มุมนี่มืดทนเลยอย่าง
มืดคือกัน
แสง มืดไหมอาจารย์
นะครับเดี๋ยวสไลด์ซีทันใดขอมาครับเด้อ1ไลค์1แชร์นะครับ
อันนี้ไม่ใช่เลขสายเวทสายมูลนะครับเป็นเลข
ตัวนี้เป็นสูตรคำนวณครับ
ของคนศรีสะเกษนะครับเพียงแต่ว่ามาปล่อยอยู่ที่ศาลตะเซตะจันแค่นั้นนะครับ
เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ได้เดินมาที่นี่นะ นี่ครับ
ถ้าเลขคำนวณเข้าวันนี้จะขอหัวหมูมาไว้ที่ศาล
ครบสูตรเลยนะครับ
นะครับ
398
ครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชม
นิดนึงโอเคนะครับใช่แล้วคุณผู้ชม
เป็นสูตรคำนวณนะครับ
คำนวณนะครับฉายาอาจารย์
เซียนศรีสะเกษ
เซียนศรีสะเกษ
เซียนศรีสะเกษเป็นแนวทางที่เดินดีมาตลอดนะครับ
คน
วันนี้เซียนศรีสะเกษท่านได้มีโอกาสมาที่บ้านนะครับ แล้วก็เลยมีโอกาสได้มาว่ามาไหว้นี่เนาะมาศาลตาเซนะครับ ตามหลักเราจะใช้วิธีการโทรเอาเพราะว่าเซียนศรีสะเกษท่านอยู่ที่โคราชนะครับวันนี้เราได้เดินทางมาด้วยตัวของท่านเองนะครับแล้วก็มาวางแนวทางด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับแนวทางของคนศรีสะเกษหรือเซียนศรีสะเกษนะครับสำหรับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยนะครับบนคือ 398 ล่าง 72 วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 7 นะครับสายขยันนะครับขยัน 9 บนนะครับขยันล่าง 7 นะครับสูตรในตำนานสูตรคำนวณเนาะ
ครับเป็นสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยสำหรับหลายท่านก็ยังรอนะครับรอเซียนศรีสะเกษอยู่นะครับผม
เซียนศรีสะเกษแล้วก็
บนล่างอย่างละเม็ด
บนล่างอย่างละเม็ดเขียนชื่อให้หน่อยครับเซียนศรีสะเกษนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีเวลา FC แคปไปจะ
ได้รู้ว่าตัวเลขของใครเนาะของอาจารย์ของเซียนศรีสะเกษครับ
39872ครับเตรียมตัวครับลอตเตอรี่
เลขเราที่ผ่านมาเข้า56เต็มๆเลยนะครับ
เข้ามา6เต็มๆหมดเลขเรา
ครับ FC ถูกอย่างมากเลย
แล้ววันนี้ล่ะคะ
วันนี้เลข3ตัว338
338
เลขลาวด้วย
เลขลาวนะครับตัวนี้338
ลาว
ตำลาว
338
ลาว338
ครับเลขล่าง53
53
ใช่ครับ
อาจารย์มีจุดข้างหลังไหมคะ
ดูลาวต่อนิดนึงนะครับลาววันนี้
ตำลาวฝากด้วย
ตำลาวฝากด้วยแถมนะครับตำลาววันนี้
มีตำลาวฝากด้วยเด้อวันนี้
มีตำลาวขายด้วยครับวันนี้
มีค่ะวันนี้วันพุธ
วันนี้หวยออก
ใช่ค่ะวันนี้วัน
ตำลาววันนี้
วันนี้วันพุธ
ตำลาวด้วย
วันพุธ
วันนี้ตำลาวด้วย
เป็นแต่เสือเราอยู่
มากบ่
มากครับ
บ่เห็นแต่ท้องแล้วบ่เราก็เป็นแต่เสืออยู่
53
ค่ะอันนี้ตำลาว
อันนี้ตำลาวนะครับ
เราวันไหนครับทับวันให้หน่อยครับ
วันนี้ครับ
วันนี้เลยวันนี้วันที่12
ที่12นะคะ
เราพัฒนา
ใช่ครับ2 ทุ่มครึ่ง
วันพุธที่12
การหันมาทางนี้ด้วย
มกราคมนะครับ
ครับ
ตำลาวนะครับตำลาววันนี้
วันนี้
อันนี้ตำลาวนะครับของเซียนศรีสะเกษนะครับหรือคนศรีสะเกษนะครับตำลาววันนี้นะครับ338 38ล่าง53แค่นี้นะครับ
เข้าแน่นอนครับ
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอนครับมั่นใจเข้าแน่นอนนะ
เข้าแน่นอน
สูตรคำนวณไม่เคยพลาด
งวดที่แล้วก็เข้า56เนาะ
เข้า56ตรงๆเลยครับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องกลับผมให้156กับ157มันออก256
ค่ะ
FC ถูกอย่างมากไม่ใช่แล้ว
ครับผม
ค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณศรีสะเกษครับศรีสะเกษครับผมนะครับสุดท้ายนะครับผมฝากถึง FC ที่รับชมอยู่ด้วยครับผมหลายท่านที่ติดตามอยู่นะครับ
FC เขาว่าเขาจะมาจากมหาสารคามไม่รู้มาถึงหรือเปล่าเขาบอกว่าจะมารถตู้คันหนึ่ง
มาที่หลักกิโลหลักเกษตร
เขาบอกว่าเห็นผมจะมาเขาบอกว่าเขาแชทไปหาเขาบอกว่าเขาจะมาแต่ไม่รู้มาถึงไม่ถึงไม่ทราบ
เห็นรถตู้มารถตู้หนึ่งใช่เขากลับไปแล้วบอก
ผมก็ทราบเหมือนกัน
อาจารย์ครับผมหัน
ครับเซียนขอตัวเลขใหญ่
รัฐบาล
นะครับของรัฐบาล
รัฐบาล
รัฐบาล
รัฐบาลไทย
งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ
ให้ซีเล่นได้เลย72ครับ
บนล่างอย่างละเม็ดนะครับ
ใช่ครับ
398 บนวิ่ง 9 บนล่าง 72 วิ่ง 7 นะครับ ตัวเลขแค่นี้นะครับไม่ได้เยอะนะครับ
ไม่เยอะมีเลขนิดเดียวเองเราเลยเซียนศรีสะเกษ
เซียนศรีสะเกษ สูตรเดินดีตลอดนะครับผม
โอ้ยเราเป็น
เซียนศรีสะเกษนะครับผมบนวิ่ง
ดีตลอดเลย
เดินดีตลอดเข้าทุกงวด
3
ปกติแล้วเราจะโทรหาเซียนเนาะมีวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริงนะครับเจอตัวจริงของเซียนศรีสะเกษนะครับผม
นะครับผมฟันธง บนตัวเดียวล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับ
ครับสำหรับ ตัวเลขนะครับก็ได้ตามนั้นนะครับเด้อเซียนศรีสะเกษปล่อยเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็ เป็นแนวทางนะครับทั้งช่องของเขาก็นำเสนอนะครับทั้งตัวเลขของเซียนศรีสะเกษนะครับเพิ่นก็เป็นแนวทางให้นะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลข จะผิดจะถูกนั่นบ่ว่ากันเนาะครับเนาะก็ นำเสนอให้นะครับสำหรับท่านที่มักที่ชอบก็จังค่อยนำไปนะครับก็เป็นแนวทางให้สำหรับตัวเลขมีแค่นั้นนะครับ บนล่างอย่างละเม็ดนะครับเนาะตามที่ให้เบิ่งไปแล้วนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เบิ่งแล้วมักแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เขามาไกลบ่ได้
ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถูกๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียบติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมใน คาถาคชลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผม เงินทองของขาวที่มันใหญ่กว่าเฮา เฮาสามารถเกาะเข้ามาไว้ได้นะครับ โชคลาภก็ตามนะครับ เกาะไว้ได้นะครับผม สำหรับเอฟซีท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับผมนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เด้อ เบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผม สาธุครับ สาธุ